เผาพริกนะจ๊ะ ไม่ได้ก่อไฟเนาะ เผาแก๊สเลยก็ได้ เผาให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ หม้อตั้งเตา เร่งไฟได้เลย ระหว่างรอน้ำเดือด ข่าตะไคร้ ที่เราทุบๆแล้วหั่นแล้วใส่ลงไป ใส่เกลือลงไป ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราไปหั่นผักกันจ้า รากผักชีถ้ามีก็ทุบใส่ไปด้วยเด้อ ใส่ไปจ้ะ จะได้เพิ่มความหอม ผักชีต้นหอมหั่นเลย หั่นหยาบนะ ไม่ได้หั่นหย่อย แบบนี้ละจ้ะ หอมแดงที่เราทุบแล้วใส่ลงไปจ้ะ ผักที่เราจะใช้ก็จะเป็นโหระพานะคะ โหระพาแล้วก็นี่แหละผักชีต้นหอมที่เราซอยไว้เนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเตรียมมะเขือเทศ อ้าว ไหลไปไหนแล้วแหละ <laughs> ลูกเล็กๆไม่ต้องหั่นนะคะ เก็บไปก่อนลูกเล็กๆ ไหลจังเลย ผ่าครึ่งก็พอนะคะ แค่นี้พอไว้ตกแต่งหน้าตา พริกขี้หนูสวนทุบใส่ไปด้วยก็ดีนะคะ เอาไว้ใส่ตอนท้ายๆเนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะ มาปรุงกัน วันนี้จะใส่ปลาร้าด้วยนะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่น้ำปลาไปด้วยจ้านิดหน่อย ปรุงให้จบ ปรุงให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยใส่เนื้อปลาของเรา วันนี้เราจะต้มยำปลานิลนะคะ อันดับแรก อันดับต่อไปก็ใส่ปลานิล หัวปลานิลก่อนเลย ลงไปค่ะ แล้วก็เนื้อปลานะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดสักพักนะคะ ค่อยมาชิม ระหว่างรอมาหั่นพริกที่เราย่างไปเมื่อต้นคลิปเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ตอนต้มปลาสุกนะคะ จริงๆไม่หั่นก็ได้นะ ขยี้ขยี้เขาก็ อันนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวส้มขอหั่นแล้วกัน หั่นไว้แบบนี้แหละ ระหว่างรอปลาสุก เมื่อปลาสุกแล้วเรามาปรุงต่อเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า กับพริกขี้หนูที่เราทุบไว้เนาะ นี่เลยใส่แม่เป้งที่เราเตรียมไว้ จะได้เพิ่มรสเปรี้ยว ใส่พริกที่เราจี่ไว้เนาะ แกงแบบอีสานบ้านเฮานะคะ ใส่ผักลงไปจ้ะ ผักชีต้นหอมแล้วก็ใบโหระพาของเรา เสร็จแล้ว ต้มยำปลานิลใส่แม่เป้ง หน้าตาแบบนี้ละจ้า อีสานบ้านเฮา ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดหัวใจหน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปทำอาหารบ้านๆกับข้าวบ้านๆ ต้มยำปลานิลใส่แม่เป้งเนาะ คลิปนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ